แก่แล้ว ตัดตัด นี่ลูกใหญ่ยาวโอ้ลูกนี้เอาไว้ก่อน เอา น้าดอยว่าจะมาเอาลูกอ่อนๆ โอ้หนักเลย วางไว้นี่ก่อน ยังไม่เต็มที่นี่นะ ลูกอมจากไหน ทยอยออกมาเรื่อยๆติดมาเรื่อยๆ วานนี้ตัด7 ลูก หายไปแล้ว เอาไว้ก่อน นี่น่าจะได้แล้วนะ ขึ้นนวลแล้ว นี่อีก3 วัน นี่เอาไว้ก่อน พอเท่านี้แล้วมั้งเหลือเท่าไหร่1 2 3 4 5 6นับไม่ถ้วน4 5 6 7 8 9 10โอ้เห็นแล้วต้องรีบเอาลง โอ้โอ้โอ้ 3 4 โอ้ยโอ้ตกใจ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ลูก ที่เหลือ แต่ว่าติดมาเรื่อยๆ เอ้า ลูกนี้มันอยู่แต่นี่เมื่อไหร่อ่ะ เข้ามาดูเรื่อยๆอยู่ หาที่ลงก่อน เหลือ20กว่าลูก โอ้จะลงช่องไหนอะเนี่ย ช่องนี้ได้ไหม โอ้อย่าบอกนะ ว่าหลุดหัวขั้วอีกเสียดาย แค่นี้ก็พอแล้ว นี่ เมื่อวานก็เอ้าอยู่นี่อีกไม่ วานก็เข้ามาดูทำไมไม่เห็นล่ะ โอ้ โตไวๆอ่ะ โอ้ย หัวขั้วหลุดเลยเอ้า ไปทำกิน นี่อีกอ่ะ โอ้ เหลืออีก26 27ลูกเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวให้พ่อบ้านเอา นั่งร้านมาทำ เดี๋ยวค่อยมามองดูทีหลัง เก็บก่อนเก็บก่อน นี่เกิดมาในชีวิตครั้งแรก ปลูกของดก เป็นกรณีพิเศษ